โดนลวนลามทำไงดี ตอนรู้ไว้ปลอดภัยกว่า เหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศที่เลวร้ายเกิดขึ้นได้ทั้งกับผู้ชายและผู้หญิง ในบางครั้งผู้ลงมือจึงเป็นได้ทั้งคนใกล้ตัว คนรอบตัว ญาติ เพื่อน คุณครู ผู้ดูแล หรือผู้ที่พบเห็นในทุกวัน ที่อาจจะเข้ามาก่อเหตุโดยตรง เช่นการแอบถ่าย แอบมอง พูดจาละลาบละล้วง ล่อลวง ชักจูงให้ทำเรื่องที่อาจต้องเสียใจในภายหลัง ด้วยวัตถุประสงค์แอบแฝง ไม่ก็คนในโลกออนไลน์ ที่ชักจูงให้ส่งภาพอนาจารไปให้ หรือส่งข้อความอนาจารมาคุกคามก่อน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจุดเริ่มต้นสู่การค้ามนุษย์ได้ ทั้งการใช้ประโยชน์เพื่อความต้องการทางเพศ การบังคับใช้แรงงานที่ไม่สมควร การค้าขายอวัยวะ การรีดไถแบล็กเมล ซึ่งผู้เสียหายมักถูกล่อลวงจากคนใกล้ตัว ไม่ก็คนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์ ทั้งหลอกพาไปเข้าวงการทำงานหน้ากล้องหาเงินค่าขนม เช่น ถ่ายภาพอนาจารเพื่อแลกกับไอเทมในเกมหรือเงิน ไปจนการนัดพบตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้จัก แล้วทำให้รู้สึกอึดอัดกังวล ไม่สบายใจและไม่เต็มใจ เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติ และไม่ควรจะเกิดขึ้น การบอกว่าไม่เป็นการใช้สิทธิที่เด็กทุกคนสามารถทำได้ เพื่อปกป้องตัวเอง และควรทำตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้สึกไม่โอเค ดังนั้นหากตกอยู่ในสถานการณ์ดังกล่าว และขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ หรือไม่กล้าบอก กลัวโดนผู้ใหญ่ตำหนิ บอกแล้วไม่ได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับการช่วยเหลือที่ไม่เหมาะสม ให้รีบแจ้งไทแคกผ่านสายด่วน 1599 ไทแคกหรือช่องทางออนไลน์ทางเพจ Facebook และ Twitter ไทแคกรวมถึงช่องทางอื่นๆ ทั้ง Line OA @humantrafficth Facebook สพดสตรเพจ Facebook Save เด็ก Twitter @Saveเด็ก โดยข้อมูลของผู้เสียหายและผู้แจ้งที่ได้รับมา จะถูกปกปิดเป็นอย่างดี เพื่อความปลอดภัยพร้อมอยู่ในการดูแลของทีมงานผู้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษ ให้ได้รับคำปรึกษาและช่วยเหลือจากทีมงานผู้เชี่ยวชาญและนักจิตวิทยาเด็ก เพื่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อผู้กระทำผิด และร่วมกระทำผิด ทั้งในฐานการค้ามนุษย์และฐานล่วงละเมิดทางเพศ ให้ได้รับโทษทั้งจำทั้งปรับ ภายใต้มาตรฐานสากลและภาคีนานาชาติ ด้วยหลักการยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง เพราะเรื่องเหล่านี้ทั้งบนโลกความจริงและโลกออนไลน์ ไม่ควรปล่อยผ่านแม้แต่นิดเดียว